สบายดีสบายดีตอนเย็นสบายดีเด้อสบายดีหมดทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ มามาถึงเจ้ามาทอดจีหล่อ โตจิหล่อภาษาลาวเรียกโตจิหล่อภาษาไทยเรียกจิ้งหรีด แต่คนอีสานเรียก จิ้งโป่ง <laughs> แม่นบ่ล่ะสุเจ้า ถ้าผู้ใดนะถ้าผู้ใดฮู้ว่าข่อยว่าผิดว่าถูกแล้วก็เป็นบอกข่อยเด้อ จิโป่มสี่ร้อยตัว ตกอยู่ประมาณ สามร้อยไปกว่าบาทพี่น้องนี่ แม่ม่านใส่กี่กิโลจนแล้ว เก่งร้ายแม่ม่านเก่ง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  มาเด้อมาเด้อใครอยากเด้อมากินน้ำพริกน้อยร้อยลีลาเด้อ เอาหัวสิงไข่ใส่ในหนึ่งคุณเจ้า มันมีสีสันให้มันหอม ตะไคร้ กำลังได้ที่เลยเด้อ กำลังจะได้ละ ทอดขี้โป่ง ใบขี้หูคุณเจ้าตกท้ายก็ใส่ใบขี้หูแต่ ลบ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  เออ แล้วแล้วคุณเจ้าแล้วแล้ว สุกแล้วนะ
สะอาดเป็นสะอาดโต
น้อยลาลาสบายดีเลยทีน้อย
ที่น้อยสบายดีนะ
เห็นเห็น
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
สบายดีลูก
อ่ะสบายดี
ไปดี
อืม
สบายดีงามๆลูก
สบายดีน้องนั่นลูก
โดยสบายดีสบายดีนะลูกเนาะ
อื ม สบายดีสบายดี อืม เนี่ยอืมอืม
สบายด
อืมข้าวเหนียวเนี่ย
ีสบายดีเด้อสบายดีมาทุกคน มามาถึงเจ้ามากินข้าวแรง
ตำแตงขวดที่รอ
ยังบริพากันอาบน้ำกินข้าวก่อนจ้ามะ
อืม
แม่
ทอดจิปม ทอดจิปมตำบักแตง
แม่ มึงเด้ง
อืม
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 มึงเด้ง
อืม
จักว่าอย่างนั้นเนาะ
มึงเอากัน
อืม
มานั่น บอบอกกิน
ไปนั่นแหละบอกกินกับป้าลูก
ตั้งคนอื่น
มาเฮ็ดบ่เฮ็ด
ตั้งคนอื่น
พอเป็นเพียงอันนั้นกินหัวใจ
เอา เขาจะกินหมึกแตง
แม่ม่านใส่กี่หล่อผู้เดียว แล้วใส่
กี่ร้อยตัว หมูกินได้เลย
อีแม่
หืม
มึกแตง
บ่ไม่ปากแตงนะ
อืออืออือ
อย่าเฮ็ดอย่างนั้นนะนาง ต้องเฮ็ดไปของเนี่ย
แกะให้เขาอยู่หมดเลย สบายเนี่ย
น่ะน่ะน่ะ ถึง
ว้า ว้า อืม
อืม
อยากให้เธอ
คุณทำงานได้เลย
อืม
ไม่
<laughs>
อืม เข้าได้เข้าได้
ถามว่าหิวข้าว
อืมเขาอยากกิน
บ่มันจะคาคอนะ
เขาอยากได้
อืมบอกค่อยๆก็ได้ เอิ้นมาได้จนตกใจ
เอ้า
พ่อแม่เอาแห้งลูกจะมาขอได้ ไปไปแล้ว
ตายเดือน
อืมเขาตั้งมาใส่จานน่ะ เอาแบบเนี้ย
มุมกล้องบ่ได้เจ้าได้แต่ตะข่อยสองคน
อืม
เอาตะข่อยสองคนละ ไปลูก
อย่ามาลูกอย่ามา
<laughs> เสียงหย่ำนี่ยินฮอดบ่นะ
อืม
นี่มัน
แต่ไม่ยังคักเลย
อืม ที่เขาบอกจากไหนเนาะ
คืออยากแกล้งให้หมกบวบ
นั่นน่ะ พี่รอนะ
แกงจีรอ
มาทอดแล้วคือหลายๆค่ะเนาะ
แกงใส่หมกบวบคืออยากอยู่บ่ได้กินโดนละ
มันบอกมันพอซื้อเขาขายสี่ห้าสิบ
อืม อันนี้ก็บ่ได้ทอดเบิดเด้อนะ
นั่งเครื่องถ้วยใหญ่ยัง
อืม
เอามาขายต่อร้อยร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ป้าให้เขาไม่นั่น
ฮะ
เบิ่งมือเบิ่งยามจังคืน
อืม อืม
ป้าเขาไม่ก่อน
อืม
เบิ่งมือเบิ่งยามมันจังคนออกมาเลยประเดียว
อืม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 
มาภาษาผู้แหละมือยาม
อืม
อืม สังคมพอเขาเริ่มเกิดไปประกอบพรรษา
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
แซ่บคนนี้ก็บ่มีแล้วตำบักแตงทอดมีกิโล
อืม โอ้ยเราจะบอกเลย
แต่ว่าคันผู้ใดมักพิซซ่า เค เอฟ ซี ก็กินนำเราบ่ได้เดะ <laughs> ก็บอกว่าสิเฮ็ด
ฝรั่งกินกินบ่ได้ ลูกฝรั่งไทยกินบ่ได้
นี่ประมาณ
ตอนนั้นขึ้นรถมา
อันนี้ประมาณ
มีเห็นมันคิดว่า สิเลี้ยงเองแล้วลูกหั่นว่าอืม มีแห้งบ่เด้ <laughs>
ทำไมเอาเขาเยอะจังเลย
นี่ลูก แม่สิเบิ่งเอง
กินกินกินเลยดิ อ่ะ
อ้ารอ
อืมเก็บหมูค่ะ
ตัวนี้ยังแซ่บ
มันลายกินกับบ่หมด มันมีน้อยกินกับพ่อ
อืม
กลัวหลายเพราะ มันเย็นเลยบ่อยากเลยมัน
เพิ่นถามเขาเด้ผัวบ่นี่บ่เอ้ยเออถ้าอยากแบ่งไว้สักแกงหน่อไม้เลี้ยงไว้ปนแบ่งติเนาะ
กว่าเมินบักหลาย
อืม
กลัวทำกินอยากมื้ออื่นกลัวไหม
อ่ะอ่ะอังกัง
ทำไมจะมากินจิบๆเลย
อืม อืมเจ้าก็ซื้อลงไปกินอยู่บึ้งพอ
อืม
รสชาติที่น้อยไว้น้อยผม
อืม
ทำมาผมกัน
อืม
ซื้อเป้เลยมาเป้
แก้ห้ามเลย
ตั้งเทิงเลยสามร้อยปลาย
อืม
ต้มผับได้
อืมเขาเลยแต่เมื่อเราก็เอามาเถิงหน้าบ้าน
อืม เออเออเออคักคัก
อืม
อืม
ตั้งเถิงนะ
อืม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  เดี๋ยวไปเถิงน้องได้ก็หอบไปดอกเปเฮา
อืม
อืมมันผับ
ทางเฮือน
มันผับได้นะ
ยังเย็นคัก มองให้ยางไปนะเฮ้ยมองต้นมองยม
อืม
เย็นเป็นเย็นเลย
อืมไฟแบบเปิด
อืม
มันบ่แม่นมันตัดเดี๋ยวนี้จะมันเป็นหยัง
เลย
แม่มันจะแก้วหนึ่ง
บัดเปิดบัดหงอยู่
ยังว่ามันตัด
อืม
อืม
โอ้โหมันเป็นหยัง อืม
อ้าวแจ่วอะไรเองก็มีได้
ก็เนี่ย
เจ็บน้ำน้ำจิ้มไก่
อืม
แล้วมุ้ง อืมกินมะพร้าวเดียว
แม่นบ่ อันนี้ก็แซ่บก็แห้งก็เขาไปกระติบ หอยก็พูด
อืม
น้ำจิ้มไก่จ้ะ โอ้ เฮ้ย
อุ้ย
ไปนะ นั่นแหละ ดูดีห้างเขาเห็นแบบนี้
ไปแต่ไหน
น้ำจิ้มไก่ จิ้มกับกินหรอ
ไป
เอ้า จิ้มบาลุ
นี่ก็บอกเลย
กินบ่อย
กันแหละ
นะไม่กินกันมาแปลกมา มีความรู้ค่ะ อืมบางกล่องของออกตั้งหืม
ยำได้จนปวดหัว
มาแล้วเนาะ
บ่แพ้บอก
เผ็ดได้
บอ
ฮะ
อืม
เผ็ดเผ็ด
แพ้บอก
อืม
กัดเลาะ
ฮะ
กัดเลาะ
อื
บ่เผ็ดอืม
ม
บ่เผ็ดหรอ
ว่าอยู่มันบ่เผ็ด
เอาข้าวเอาข้าวนะ
อ้า
เอาข้าวใส่น้ำเลยวะ
บ่แพ้
เอาเคลียร์ปะเนี่ยก็มีแต่จิหลอกอันนี้เคลียร์ โตหน่อยเพิ่นบ่ปะเนี่ย
ถอดแล้วมันก็หน่อยลูก
อืมกินกำลังจิ้มแซ่บ จิ้มไก่มัน กินไปกินมาก็อิ่มพี่น้องเอ้ยบางไง ยางบ้ากะลายตามบางแตงกับบ่หมดพากันอิ่มหมดทุกคนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ เป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อชุมเจ้าเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนเด้อ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย